ได้บอกทางทีมงานบอกว่า ถ้าสามารถ ค้นหาประวัติ ซึ่งถึงแม้ ราชกิจจานุเบกษาจะมาบันทึกในปีพ.ศ. 2420 ก็ตาม แต่ ก็ขอให้พยายาม ค้นหา เรื่องราวที่เป็นประวัติพระกริ่งปวเรศให้ชัดเจน เพราะในสื่อโซเชียล ผมได้ แคปเอกสาร ที่ระบุการสร้างพระกริ่งปวเรศถึง5วาระ และ2วาระแรกเนี่ย3วาระแรกสิ จะมีสมเด็จโตเรา เข้าไปเกี่ยวข้องกับการปลุกเสก สมเด็จโตเนี่ย ปลุกเสกถึง3วาระ วาระแรกเท่านั้นที่ สมเด็จพระปวเรศวริยาลงกรณ์ ท่านได้ปลุกเสกร่วมกับสมเด็จโตนั้นก็คือวาระแรก วาระที่2เนี่ย ในสื่อนั้นระบุว่าสมเด็จโตปลุกเสกเดียว และวาระที่3สมเด็จโตก็มาปลุกเสกอยู่กับ พระมหาเถระอีกรูปหนึ่ง ซึ่ง ผมก็ ฝากทีมงานให้ ค้นหาให้ละเอียดและให้เจอให้ได้ถึงแม้ราชกิจจานุเบกษาเนี่ย มาเริ่มต้น บันทึก เมื่อปี 2420 ก่อนที่ สมเด็จพระปวเรศ จะ มรณภาพ ช่วงนี้แหละ5ปีนี้ น่าจะมีการบันทึก รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างพระกริ่งปวเรศ 5 ปีนี้ ก็ ผมก็ฝากทีมงานให้หาให้เคลียร์ให้ได้ เพื่อ จะได้นำความ จริง ที่มีหลักฐานนี้ นำมาเปิดเผย ให้ กับ ทุกๆคนได้รับทราบเป็นสื่อสาธารณะไป เป็นวิทยาทาน และก็ให้คนรู้ เผื่อใครบางคนจะเข้าไปเฉียด กับพระกริ่งปวเรศ ที่ จะมีวาระซ่อนเร้นอย่างไร